ไม่แบบเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในทั้งในลาวนี่แหละ
อืมธรรมชาติได้นี่
อันนี้เขา
เฮาพักที่ไสนี่
คือตอนนี้ในระหว่างทางที่จากอัน ไม่ใช่ก็เมืองนาหม้อเป็นบ้านเกิดของข้อยเนาะในระหว่างทางเมืองนาหม้อไปหาอุดมไซเนาะเราเห็นนี่ตลาดข้างทางของชนเผ่าม้งของเฮาเนาะเฮาที่ไปแวะซื้อ ไม่ใช่ก็อาหารปลา
ลองไปเบิ่งเบิ่ง
มักมักแต่งไว้อย่างเนาะ
ลองไปเบิ่งก่อนว่ามีอิหยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน อืม คือแบบว่ามาฟื้นความทรงจำเด้อแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเคยอยู่ เมืองนาหม้อบ้านข้อยเอง
<laughs> อยู่นำทางบ่ได้ถ่ายได้ <laughs> เพราะว่าเราเดินทางอย่างเดียว แล้วพอดีมาถ่ายตอนนั้นมาฮอดเมืองนาหม้อ แขวงอุดมไช สิมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> เบิ่งก่อนว่าเราสิกินหยัง อู้มีขิงหลาย มีมะกล้วยแด่ มีหลายอย่างเลย
เอาหยังช่วยแหน่ เอาส้มแม่
เอาหยัง
เออบ่ค่อย
ตัดออกก็ได้
อันนี้บ่กัน
กินส้มบ่ เบิ่ง
อันนี้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ใครจะได้
โลซาวพัน
โอ้
เนี่ย
บ่จื้อวะไม่เล่า ไม่อัน
แสง
ไม่แซง
ฮะ
บ่จื้อบ่คำสี เฮียนนำบักเช่ง บักเช่งเขาดู
เออ
จื้อบ่
ลืมแล้ว
เฮียนนำมัน
เป็นจั่งใดมันหมูกันนี่
สุมพร เฮียนนำปห้านำกันแล้วก็ออก <laughs>
เจอหมูเก่า
เดี๋ยวนี้ไปอยู่ไสเนี่ย
อยู่บ่แก้ว
บ่เกี่ยวนะ
อืม ปสวรรค์เขาได้ไปอยู่ทางไหนละ
พอสวรรค์
อืมปบักเช่งเขาดู
เออบัดเชงนี่ไปเฮียนนั่น บัญชีอยู่เวียงมาเดี๋ยวนี้แล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่แก้วคือกันนะ
แม่นไหม
อืม
อ๋อ
เจอหมูเก่า
ตกใจบ่จื้อ
<laughs> เอาอันนี้ดู
เป็นหมู่สมัยเรียนปห้าระดับสามเนาะไม่ใช่เนาะ
เอาโลหนึ่งอ่ะ
เอาเอาหยัง
เอาส้ม
เออ
นี่กินส้ม
อ่ะลงจากคนแล้ว
สอง
เอาครึ่งหนึ่งก็ได้บ่
สอง
ได้
อืม
เพราะเราเดินทางขี้คร้านหิ้วไปหิ้วมา
เดี๋ยวนี้จะไปไส
สิอันสิไปลิ้นหลวงพระบาง
อืม
อืมมื้อนี้สิไปนอนอยู่อั่นเมืองไซ
อืมอืม
มาสั่งบ่
ไม่อย่างกันรุ่นจูอันเขามาเฮียน
เอาไกลแล้วเอาออก <laughs>
มาเฮียนระดับสองจะมีจูอัน อัมพรเขาได้ออนคัมเขาได้เป็นบ่
อืมแม่นนะ
เขาก็ยังอยู่พี่เต
เอาเงินมาด้วย
พร พรก็อยู่พี่เอาผัวแล้วก็
กะมุ
อืมผัวลาวกับลาวกับป้ากันเดี๋ยวนี้ก็เอาผัวใหม่ละ
นะออนคัมเลยเนาะเท่าใด
สิบพัน
บ่ได้กลับมาหึงแล้วไปอยู่บ่แก้วพุ่น
เฮาซื้อส้มทุกคน <laughs> แก่ง่วง <laughs> แก่ อยากนอนแล้วเมื่อกี้
ใจแน่
มาซื้อหยังเนี่ย ไอ้ดูสิซื้อหยัง
ซื้ออย่างอีก แน่จะบอก อยากกินมะกล้วย
เอาเอาไหมก็
<laughs> มะกล้วยกูใหญ่คนหนึ่งกินบ่หมด
เอา
เดี๋ยวเอาไปกินครึ่งหนึงก็ได้เนาะ
อืม
กล้วยน้ำนี่ปลูกเองวะ
เออ
เท่าใดเท่าใด
พัน
ไอ้สิบพันวะ
เจ้า
สิบพันนี่เป็นตัวนี้เอา
<laughs> หิวหุยบ่
เขา กินครึ่งเดียวแล้วก็
หิวไวบ่
บ่ไหว เอาไปกินได้เดี๋ยวอันนี้แซ่บกว่าที่บอก
แยกคือกัน
เจ็บคือกัน
อันนี้กล้วยกล้วยหวาน
ตัวนี้ของจีนวะ
เพราะว่าของกินมันยังไง
อันนี้ปลูกเองกันบ่
เจ้า
สิบพันคือกัน
เจ้า
โอเค อันนี้นี่เอาไปบ่ได้เด้ เดี๋ยวสิเอา เฮ็ดตัวนี้เอา เอาสิเอาครึ่งเดียวแต่ว่าสิจ่ายสิบพันบ่เป็น
เอาเอาไปแล้วได้กินได้เอากินกินได้ก็
อืมอืม
กินกัน
เพราะว่าเฮาหิวไปหิวมามันยากนะ
แต่ว่าเอาน้อยก็แบ่งให้ก็ได้ จะเอาครึ่งหนึงได้ป่ะ
เออเอาอันนั้นเอาไว้เงินนี่เอาไปแล้วได้ปะ
เอาแต่ กินน้อยเดียวได้
เอากินนี่ เอาเอาไว้ใครต่อบ่เป็นหยังนะ
เออ เอาน้อยก็เอาห้าพันเด้อ
ได้แล้วเดี๋ยวบ่เป็นหยังละ นะครับใจเด้อ
ใจเด้อ
แต่กัน กันนะ
นี่มักแต่งอันนี้คือมักแต่งธรรมชาติได้นี่
อันนี้เขาส่วนหลายแปลว่า
อันนี้นออหยังก็
นอนอลัน
นอลาน
อืม
นี่
เอาละ
นอลัน
แต่ว่าเราเดินทางสิซื้อบ่ได้
เดินทางซื้อบ่ได้ เออ
ไปแกงบ่ได้มึงน่ะ
นี่แหละ
ตอนกลับค่อยแวะซื้อเนาะ
ตัดกลับแล้วกันโอเค
เออเจ้า
อืม
นี่จะเป็นแบบว่า ตลาดของชนเผ่ามงแล้วก็ส่วนหลายก็จะเป็นแบบว่าสิ่งที่เขาปลูกเองนะ
แม่น ของธรรมชาติ
เป็นได้ตื่นเต้นบ่สักครู่
ตื่นเต้นเลย <laughs> อันนี้
บ่เคยบ่เคยไปอุดมไซจักบาท
บ่เคยไปต่างแขวงจักบาทเลยตั้งแต่เกิดมาเลยตอนนี้ก็
เคยไปได้บ่แก้ว
สอนตอนนี้ก็สอบสี่ปีแล้ว
เคยไปได้บ่แก้วนะ
<laughs> ยังบ่เคยออกจากอัน ต่างแขวงมีแต่เคยไปแต่บ่เกี่ยว
คือ คือแผนเฮานี่เฮาสิไปเที่ยวช่วงอันสงกรานต์เนาะสาวครูอยากไปหลวงพระบาง
แม่น
แต่ว่าค่อยบ่ทันแล้วก็อีกอย่างค่อยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะ
แม่น
เนื่องจากว่าช่วงสงกรานต์ยามบุญยามงานกันนั้น เฮาบ่เมาก็เขาเมาเขาว่าเฮาบ่ไปตามเขาก็ย้านเขามาตามเฮาหั่นนะ
ก็เลยว่าหาเวลา
ก็เลยว่า หาเวลาช่วงอย่างนี้ไป พอดีเป็นวันอันกรรมกรสากลเนาะเขาพักเนาะ
แม่น
โอเค
พักวันจันทร์ก็เลยว่าเฮามาแต่วันเสาร์
อันนี้เฮากินกล้วยน้ำหวาน
นี่ เฮาขี่รถอันนี้มาทุกคนบ่ได้ขี่รถไฟได้
อืม
รถสองล้อของเรา
รถไฟนี่เฮา รถไฟนี่ยักแวแซกก็บ่บ่ได้แวอ๋อข้าวดีคือพอดี นี่หมดเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> ปลดหนี้ได้แล้ว
ปลดหนี้ได้แล้ว
เออ
เที่ยวได้แบบ
นี่ นี่
สบายใจเลย
มีป้ายแล้วเด้อ
มีป้ายแล้วเด้อทุกคนผู้ใดอยากซื้อเลขก็ซื้อตามนี้ก็ได้
<laughs> ต้องแบบว่า อันนี้ก็มีผู้ใหญ่บ่อยากเว้าเนาะแบบว่ามีผู้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะมีมีแม่เฮาเนาะช่วยเหลือมาเนาะพรพรช่วย
<laughs>
อืม
แซ่บบ่
แบบแบบว่า
บ่มี
ขี้ฝุ่นค่อนข้างหลายเด้อเพราะว่าจะมีรถอัน
รถ
รถรถใหญ่นะรถดำรถไม่ยังรถลากรถไม่ยังเนาะตามเครื่องหนักๆนะมาแล้วก็จะมีขี้ฝุ่นเต็ม
นี่ทุกคนเฮาซื้อส้มมา เพราะว่า
อืม
เมื่อกี้หันเฮาขี่รถมาแล้วก็ <laughs> ยังนอน <laughs> หลับปาสองสามเทื่อแล้ว
แม่นมัน คืออันนี้คือซื้อน้ำหมูสมัยเรียนประถมเด้อ
เจอหมูเก่า
ต่างคนต่างบ่จื้อกันบ่จื้อซื่อแต่ว่าจื้อหน้าอยู่ <laughs> อืม
<laughs> เนาะ กินส้มหน่อยนึงแล้วก็
ประมาณ สิบสองปีที่แล้วสิบกว่าปีแล้ว
เอาแกะแวะระหว่างทาง
อืมนี่คือคลิปการเดินทางจากการเดินทางสู่อุดมไซเนาะ
แม่น
แม่นบ่สิตั้งชื่อคลิปอันนี้บ่
แม่น <laughs> แนวใดก็ได้
อืมเดินทางสู่แขวงอุดมไซบ้านเกิดอาคาน้อย
เพราะว่าเรา ว่าสิถ่ายว่าสิถ่ายอยู่นำท่าแดแต่ว่าบ่ได้ถ่าย เพราะเราเดินทางอย่างเดียว
อืม
ลุยหั้นย้านว่าบ่ฮอดมื้อนี้นะ
อืม
ลุยอย่างเดียว จนให้มันฮอด
ตามแผนว่าสี่โมงแต่ว่าเราไปแวะอยู่อัน
เพื่อนพี่น้องเพื่อนหมู่
เฮือนหมู่ อืมไปแวะอยู่เฮือนหมู่ข่อยเนาะไปถามเรื่องแผนสิกินดองเป็นหยังได้หั้นนะก็เลยว่าซาไปอยู่หันประมาณสองชั่วโมงชั่วโมงไปสองชั่วโมงเนี่ยได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวบ่หวาน
มาเชื่อบ่หวาน
ไปส่งขึ้นบ่
เอา <laughs>
หืม
อืมขึ้นน้ำนี่ละ
จืดหาสิเดินทางต่อเด้อพี่น้องเด้อไป
คิดว่ากินส้มแกะ
อืม
นั่น
ไปเดี๋ยวเจอกันเนาะเดี๋ยวหาสิถ่ายวิวข้างทาง
ให้ทุกคนได้เบิ่ง
ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะในระหว่างทาง
จนฮอดเมืองไซเลย
จากเมืองน้ำหม้อหาเมืองไซหรือว่าอุดมไซนั่นนะทุกคน
Love Welcome to Oudomxay ดินแดนอุดมวิไลพระเจ้าสิงห์คำแห่งนี้ ภูธาตุงามตา ดินแดนใบสาพันปี น้ำกัดไหลเย็นทั้งปี ผู้คนมากมีน้ำใจ โชคชะตานำพาเฮามาพบกัน สองเฮาเคยฝากสัมพันธ์หมายมั่นเป็นคู่เคียงกาย อ้ายเอ่ยวาจา ว่าอยากเป็นเคยเมืองใส คำนั้นยังจำฝังใจ เมื่ออ้ายจากไป บ่หวน คืนมา สาวเผ่ากะมู คอยอยู่แห่งนี้ที่เก่า ยังคงตั้งตาคอยเจ้า ที่น้ำกัดยอละป่า เห็นสายวาลิน ไหลเลยบ่หวนคืนป่า เหมือนดังอยากย้ำเตือนว่า คนจากลาอาจบ่หวนคืน น้ำกัด ยังคงไหลลินจากป่า แต่คนที่ให้สัญญา บ่มีวี่แววตาวคืน น้ำเปลี่ยนใจป่าย่านเวลาเปลี่ยนคนเป็นอื่น อย่าปล่อยให้คอยกำกืน หีบคืนมาทวงสัญญา อุดมใสยังคงคอยท่า น้ำกัดยอละป่า คอยเจ้ากลับคืน
นี่มาฮอดจุดนี้แล้วรู้สึกว่าอยู่จีนเลยทุกคน เพราะว่าเบิ่งแม่โรงแรมอีหยังร้านอีหยังเป็นอลังการหมด <laughs> รู้สึกว่าเราได้ไปเที่ยวจีนแล้วนี่ เพราะว่าตอนนั้นข้อยเคยไปเมืองลาอยู่จีนหั้นนะ
<laughs> อ่า
แล้วก็มันจะคือคือแบบสไตล์เดียวกันนี่แหละ
มีความคล้ายคลึงกัน
คล้ายคือกัน
บ่ได้ยินที่เสียงเนาะ
ได้ยินแล้วนี่ โอ้โห ครั้งแรกเลยที่ได้มาฮอด <laughs> ตื่นเต้น
Oudomxay
นี่เบิ่งแม่
อุดมไซ
ฟังแต่เพลงจีนอีกได้หั่น
<laughs>
มาฮอดอันอุดมไซแล้วก็ได้ยินเพลงจีน โอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่แฮงหั่น
น้ำน้ำน้ำแซ่อันน้ำแซ่
น้ำหยัง
น้ำกอน้ำคอ
ฮะ
เอาลืมละลืมน้ำอย่าง
อ้าวลืมแล้วบ้านตัวเอง
น้ำแซ่ก็อยู่บ้านเฮาอันนี้ก็น้ำกอ
โอ้โห เจริญเลยเนาะส่วนใหญ่ก็จะแม่นจีนแหละนี่นะ
จีนหน่อย
อยู่ไสก็มีจีนหมดอยู่ภาคเหนือของเรานี่นะ
จีนเมืองหน่อย บ่ได้ใส่จีนหลายอยู่สิพาไปเบิ่งชมวิวก่อนแล้วค่อยไปไปหาบอลพักบอลพรเนาะ
อืม ตอนนี้คือเรากำลังหาบ่อนพัก
จุดชมวิว
แล้วก็จุดชมวิวสิไปชิลๆ
หาบอลจุดชมวิวก่อน
<laughs> ว้าวฮัลโหลแถวนี้ไปไสอ้ายคือว่าป่าเลี้ย
เอาทางเข้านี่หมดเลยวะ <laughs> มันบ่ได้มาถึงแล้วเว้ย
อ้าว โอ้
ขึ้นได้บ่
อ้าวขอโทษบ่นุ่งสิ้นบ่เป็นหยังติ
ฮะ
บ่ตอนนี้คือเราขึ้นมา
ไม่ยังก็ผู้ทาส
อิหยังก็ ภูธาตุทุกคน เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ว่าบ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อ
คือตอนนี้
ตอนนี้คือมาเห็นกับตาแล้วนะ
นี่คือบ้านของค่อยเด้อเมืองค่อยเมืองเข้าเมืองเก่าเมืองแก่บ้านเกิดค่อยเองบอกมาเราก็คิดฮอดเนาะคิดฮอดอดคิดฮอดอดีตบ่ได้เลยแต่ว่ามีความทรงจำหลายสมัยเป็นเด็กน้อยใหญ่มาอยู่พี่เด้ไป
อือฮึเป็นแขวงตัวเองเนาะ
อืม
อืมทุกคนตอนนี้คือเรามาหาบ่อนจุดชมวิว จะเห็นตัวเมืองอุดมไซหมดเลยแม่นบ่
แม่นเดี๋ยวสิเห็น
จะเห็นตัวเมืองอุดมไซหมดเลย
สิเห็น อันแม่นหยังก็
อิหยัง
สิเห็นได้ว่า พระเจ้าองค์ใหญ่สุดในอันอุดมไซ
คือพระเจ้าสิอหย่างก็
บ่แม่นพระเจ้าสิงคำ
อ้าว
พระพร
เจ้าสิงคำแม่นบ่แม่นอยู่เมืองอยู่
อันนั้นแม่นซ้ำนี่ซื่อๆแต่ว่ามันเป็นวัดไม่แบบเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในทั้งในลาวนี่แหละ
อืมแต่ว่า
พ้องมาจากพระบาง
อยู่อยู่เมือง เมืองหลาเนาะ
อยู่เมืองหลา
อยู่เมืองหลาบ่แม่นเมืองทรายเด้ออันนี้เป็นแขวงอุดมไซแต่ว่า
ห่างจาก ห่างจากเมืองไซประมาณยี่สิบสี่กิโล
อืม ประมาณยี่สิบสี่กิโล โอ้ เอ้าบ่นี่ บ่นี่แหละอันจุดชมวิวนะ แม่นแล้ว นี่ จะเห็นตัวเมือง แขวงอุดมไซทุกคน ฟ้าวิวโคตรคัก มีหยังกันไว้อยู่นี่ <laughs> เอาโดรนมาบินเดียวเนาะ
อืม
<laughs> แต่ว่าบ่มี <laughs> บ่มีโดรน
เลยสิเอาอันนั้นกล้องมา
อันนี้คือภูธาตุภูธาตุแม่นบ่
ภูธาตุ
ภูธาตุเด้อทุกคน อยู่แขวงอุดมไซ
เป็นครั้งแรกของสาวครู
เป็นครั้งแรกเลย โอ้โห ตื่นเต้นทุกคน ครั้งแรกของเรา <laughs> บ่คิดว่าอุดมไซจะเป็นแบบนี้
ทางเอ็มห้าหลาย
<laughs> ต่างต่างกันหลาย อยู่นำท่าจะเพียงกว่าแล้วก็อันนี้คือต่างอยู่ดอย นิดนึงแล้วก็มันจะแปลกหูแปลกตาแนวใดก็บ่จัก เพราะว่าอยู่เมืองสิงห์ก็เป็นทุ่งเพียงเด้เฮาอยู่แต่ทุ่งเพียงสินะ ส่วนหลายมีแต่บ้าน <laughs> บ้าน ขึ้นดอยหน่อยนึงซื่อๆตัวเมืองก็จะเพียงๆแล้วก็ คิดว่านี่ก็จะอยู่เพียงหั้นนะ <laughs> แต่ว่ามันเจอกับตามันจะอยู่ดอยหน่อยนึงทุกคน
เจ้าครู เฮ็ดหยัง
แต่งตัวไทยฮูป
<laughs> คือจุดจุดประสงค์หลักๆที่มาเที่ยวนี่ อยากได้รูปซื่อๆแม่นบ่
บ่มันก็หลายๆอย่างหั้นแหละ
สมัยสมัยเรียนอยู่พี่เนาะ หลังจากที่เลิกเรียนเราประมาณวันศุกร์เราก็สิขึ้นมานี่แหละ เดินอ้อมนี่แหละ จะมีสาวๆไปน้ำตามภาษาเด็กน้อย สมัยแบบว่าเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นนะ
มีสาว
เราก็จะเดินอ้อมมานี่แหละ อ้อมไปอ้อมมาแล้วก็เมื่อยเมื่อยเราก็ลงไปนอน เพราะว่าโรงเรียนข่อยจะอยู่ทางพุ่น ทางพุ่นเด้อทางไปพงสาลี เป็นโรงเรียนสามัญกินนอน นั่นจะเป็นเทศบาลของ อุดมไซเด้อจะเป็น แขวงของแขวงเนาะแขวงเกิดของข่อยเอง เดี๋ยวไปทางพี่ก็จะเห็นเดี๋ยวสิพา รอให้โซคูแต่งตัวก่อนเฮาสิไป ถ่ายวิวให้ทุกคนได้เบิ่งกัน อันนี้เอิ้นว่าภูธาตุเด้อนี่จะมีธาตุในนี้ อุดมไซส่วนหลายมันสิบ่เพียงบ่ค่อยเพียงปานใดถ้าเทียบกับเมืองสิงห์หรือว่าหลวงน้ำทานี่สนามบินจะอยู่ทางนี้สนามบินบ่บ่ค่อยได้เห็นบ่ค่อยเห็นเพราะว่ามีต้นไม้บังหมดพี่น้องเอ้ยนานๆทีได้กลับมาบ้านเสาครูบ่เคยมาก็เลยพาเพิ่นมาเนาะนี่
เดี๋ยว <laughs> ถ่ายรูปหมดหมดชั่วโมงนี่ได้แต่รูปเดียว
<laughs> ว่าไป ตอนนี้คือเฮาไทยฮู้ไปเสาครูแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาสิไปหาที่พักก่อนเนาะ
แม่นแล้วก็หิวแล้วตอนนี้
หลังจากนั้น เดี๋ยวเฮาสิไปหาแม่นก็สิไปแวะลิ้นกลางคืนหน่อยนึงแล้วก็มื้อเช้าๆสิสิเดินทางไปยังหลวงพระบาง
ต่อ
ต่อหมายคือหลวงพระบาง
แม่นเป้าหมายคือหลวงพระบางเราอยากไปแรง
โอเคได้เจอกัน
โอเคโอ้ยติข้อกับงานไหนแม่มันดี
มาซะมาซะ
เออ <laughs> อะไรวะ ตอนนี้คือเฮาสิลงไปแล้วทุกคน เมื่อกี้คือเฮาขึ้นมา มาชมวิวแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเฮามาฮอดอุดมไชแล้ว
ครั้งหนึ่งเขาเคยมาอุดมไซ
<laughs> ครั้งหนึ่งเฮาเคยมาอุดมไชกับ <laughs>
บ้านเก่าของผัว
บ้านเก่าบ้านเก่า
เออ
บ้านเก่าอาคารน้อย นี่บรรยากาศมื้อนี้คือว่าจะได้มืดมืดนิดนึงถ่ายรูปบ่ค่อยงามปานใดมื้อหน้าค่อยมาถ่ายใหม่ก่อน <laughs> มื้อกลับเนาะ มาถ่ายใหม่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมื้ออื่นเฮาเรื่องจักว่า เดี๋ยวเฮาไปโดนก็มันบ่ได้อะนะเสาครูค่าสอนเนาะ
แม่น
เฮาก็เลยว่าเฮาเฝ้าไปยังหลวงพระบางมื้ออื่นเช้า
แม่น
เดี๋ยวอันกลับมาค่อยมาแวะอีกเทื่อนึงนะครับ
อ๋อ <laughs>
เอากลับไปทางเก่าเลย
ก็ไปทางเก่าอือ
ห้ามขึ้นห้ามขี่รถลงอ๋ออ๋อ
อะไร <laughs>
เข้าใจความหมายแล้ว